สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีแฟนเพจ มายคราฟ อนุรักษ์และสร้างสรรค์พระราชวังโบราณ แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมผลงานทางช่อง TK Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทัวร์เซิร์ฟ กรุงพระพิษณุธานี ซึ่งเป็นพระราชวังในจินตนาการของผมกันนะฮะ กรุงพระพิษณุธานีนี้ ในครั้งที่แล้วนู้นเราได้อัปเดตในการสร้างพระที่นั่ง 2 องค์ ตอนนี้ เมืองเราก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเกือบจะสมบูรณ์พร้อมแล้วนะครับ ดู ตอนนี้เราอยู่ทางด้านประตูชัยนะฮะ เป็นประตูทางเข้าเมือง ของเรา ไป นี้นะฮะ กรุงพระพิษณุธานี เมื่อเราเข้าผ่านมาถึงประตูชัยเสร็จปุ๊บ เราก็จะพบกับศาลหลักเมืองของกรุงพระพิษณุธานี นะฮะ ศาลหลักเมืองนี้ ก็จะเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมหลังคา รูปแบบ สถาปัตยกรรมเป็นอาคารทรงจตุรมุข หลังคาศิลปะแบบ กรุงศรีอยุธยา และก็ยอดพระปรางนี้ เป็นศิลปะแบบสมัยรัตนโกสินทร์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นศาลหลักเมือง ส่วนถัดมาจากศาลหลักเมืองตรงนี้คือ ท้องสนามหลวงนะฮะ แล้วก็มีถนน ตัดเข้าไป ก็จะพบกับพระราชวังฮะ พระบรมมหาราชวังแห่งกรุงพระพิษณุธานี นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงของพระบรมมหาราชวังนะฮะ เราก็จะเข้ากันตรงประตู ที่มีชื่อว่าประตูวิษณุประสิทธิ์ แล้วก็เข้าสู่พระราชฐานชั้นนอกนะฮะ ตอนนี้กรุงเราก็ได้ทำเสร็จไปแล้วประมาณ 80% ในส่วนของพระบรมมหาราชวังนะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเจอกับประตู เทวาพิทักษ์ ชื่อเนี้ยผมคิดเองหมดเลยนะฮะ พอบอกแล้วเป็นผลงานสร้างสรรค์ เมื่อมาเจอประตูเสนาพิทักษ์เทวาพิทักษ์ปุ๊บ เราก็จะมาเจอกับพระที่นั่ง วิษณุมนเทียน นี่ฮะ ครั้งนี้เราก็ทำการแก้หลังคามุกด้านซ้ายกับด้านขวานะฮะ ให้ดูงานออกมา smooth นี่คือพระที่นั่งวิษณุมนเทียน ด้านในก็จะมีเสนาอำมาตย์นะฮะ ทั้งหมด แล้วก็จะมีองค์จักรพรรดิของเราก็คือ สมเด็จพระธิราชราชาที่1 เอ้ยที่2ตอนนี้เรามีกษัตริย์ถึง2องค์แล้วนะฮะในเมืองของเรา นี่ก็เป็น เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยฮะปล่อยเขาอยู่กันไปอย่างนั้นก่อน <laughs> ครับผมอันนี้ก็คือพระที่นั่งวิษณุมนเทียน ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้คือพระที่นั่งวิเชียรนพรัตน์ครับผมเป็นพระที่นั่ง ยอดพระปราง แล้วก็ไปชมกันพระที่นั่งวิเชียรนพรัตน์ด้านใน นี่ อันนี้ก็คือพระที่นั่งวิเชียรนพรัตน์ครับผม โดยประมาณ ตรงนี้เราอยู่ในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นกลางนะฮะ หน้าพระที่นั่งวิเชียรนพรัตน์ โอเค ตรงหน้าพระที่นั่งวิเชียรนพรัตน์ก็จะมีประตูนะฮะ ประตูมีชื่อว่าประตูทวารวิเชียร แล้วก็ ประตูนี้ชื่อว่า ประตูเทวพิรม ฮะ ก็เป็นทางเข้าสู่พระราชฐานชั้นกลาง ในส่วนของพระที่นั่งวิเชียรนพรัตน์แล้วก็ องค์ด้านข้างเหล่านี้คือพระที่นั่ง จักรพรรดิพิชัยยนต์ใช่ไหม โอเคพระที่นั่งจักรพรรดิพิชัยยนต์นะฮะเป็นพระที่นั่ง อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอก ในส่วนของพระลานหน้าจักรวรรดินี้นะครับผม ซึ่งประตู ตรงนี้มีทั้งหมด17ประตูรวมประตูเมืองด้วยเป็น19ประตูนะครับ ประตูนี้มีชื่อประตูจักรวรรดิไพศาล นะฮะเป็นประตูทางเข้าอุ้ยเข้าป่า ทางเข้าในเขตพระราชฐานชั้นนอกในส่วนของ พระที่นั่ง จักรพรรดิพิชัยยนต์ เดี๋ยวเราก็ดู ในส่วนของพระบรมราชวังก่อนนะฮะอันนี้เป็นส่วนของพระคลังพระคลังก็ยังไม่ได้สร้าง ประตูทางเข้าพระคลังมีชื่อว่าประตูสุวรรณพิภพ นะฮะ แต่พระคลังยังไม่ได้สร้างเลย เราก็มาเจอกับ มาทางนี้เราก็จะมาเจอกับพระที่นั่ง ทิพยาตพิมานนะฮะเป็นพระที่นั่งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลางเหมือนกัน หน้าพระที่นั่งทิพยาตพิมานก็จะมีประตูชื่อว่า ประตูเทพลีลา ประตูเทพลีลากับ ประตู สุวรรณวิจิตรนะฮะ ประตูนี้เราก็จะปิด ตรงนี้ เป็นประตูนาถพิภพนะฮะเข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นนอก หน้าพระที่นั่งทิพยาตพิมานส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของส่วนของประมาณอารมณ์ประมาณศาลหลวงนะฮะก็ยังไม่ได้สร้าง มาดูประตูนี้กัน ประตูนี้มีชื่อว่าประตูวิชัยประสิทธิ์ เป็นประตูทางเข้าไปหาพระที่นั่ง ทิพยาตพิมานส่วนด้านหลังของพระที่นั่งทิพยาตพิมานก็คือพระที่นั่งกาญจนรัตน์นะครับ เป็นตัวอาคารทรงตรีมุขนะฮะหลังคาไม่มีเครื่องยอด ส่วนเป็นอาคารที่อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในแหละ เรามาดูหลังคากันองค์พระที่นั่งถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นกลางก็ ตรงกลางก็จะเป็นสีส้ม แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นในหลังคาแกนหลังคาก็ส่วนใหญ่เป็นสีน้ำเงิน นะฮะด้านในก็จะมีพระที่นั่งอยู่2องค์ก็คือพระที่นั่ง ที่บอกองค์ตะกี้เป็นตรงตรีมุขก็คือพระที่นั่งกาญจนรัตน์ แล้วก็พระที่นั่งที่อยู่กลางสระนี้ก็คือ พระที่นั่งจงกลรัตนอาสน์นะฮะเป็นพระที่นั่งกลางสระน้ำ อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นใน เราต้องถ้าเกิดจะเข้าไปเราก็ต้องเข้าทาง ประตูที่ราชสถิตนะฮะ มีป้ายห้ามเข้าด้วย เขตพระราชฐานชั้นในห้ามเข้าแต่เราเข้าได้นะฮะเพราะเราเป็นคนสร้าง ตรงข้ามกันก็จะเป็นพระพลาเป็นตำหนักนะฮะตำหนักนี้มีชื่อว่าตำหนักฉกะพิมุข ฉกะแปลว่า6นะฮะจะสังเกตได้ว่าตำหนักนี้ก็จะมีอยู่6มุขด้วยกัน 1 2 3 4 5 6นะ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นเขตของพระราชฐานชั้นใน เรามาดูท้ายพระบรมมหาราชวังกันบ้างดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นประตู รู้สึกว่าจะเป็นประตูมงคลโพธิ์นะ ใช่ไหม ใช่ ประตูมงคลโพธิ์เป็นประตูที่ ให้ฝ่ายในเข้าออกได้นะฮะ เล็กๆนี่คือประตูช่องกุด นี่ อันนี้เป็นประตูช่องกุด ให้พวกนางสนมนางในที่จะออกมาข้างนอก แล้วก็ประตูตรงนี้เราก็ยังไม่ได้สร้าง เดี๋ยวเราก็จะสร้างเป็นตำหนักอีกใน ถือว่าเป็นอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในนะฮะ ประตูนี้ทางเข้าชื่อว่าประตูวิจิตรสุนทร นี่ ประตูวิจิตรสุนทรจะอยู่ท้ายพระบรมมหาราชวัง โอเคนะฮะ ในเขตพระบรมมหาราชวังเราก็จะมีประมาณนี้ เราก็มาดูในพระอาราม ก็คือวัดในวังมั่งดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง วัดในวังของเรา วัดในวังของเรานี้ ผมก็มีชื่อว่า วัดพระศรีศากยมุนีตรีโลกเชษฐ์นะฮะ เป็นวัดในวัง เราจะเข้าวัดนี้เราก็เข้าทางประตูตรีโลกเชษฐ์นี้ เป็นประตูหน้าพระอุโบสถ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถในวัดศรีศากยมุนีตรีโลกเชษฐ์นะฮะ เรียกกันชื่อเล่นว่าวัดพระยืน ด้านในมีพระประธานนะฮะ เป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร มีพระนามว่า อุ้ยล่วง อุ้ยล่วงมาได้ไง เป็นพระพุทธรูป อุ้ยล่วงมาได้ไงวะ นะฮะ เป็นพระรูปปางห้ามสมุทร มีพระนามว่า พระพุทธศากยมุนีตรีโลกเชษฐ์ชดายานนะฮะ ก็เป็นพระนามที่ ถวายนะฮะ เป็น พระนามของพระพุทธรูป เดี๋ยวเราซ่อมพื้นแป๊บนึง